กราบสวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน พบกับผมขวัญ ส.บุญตาได้เช่นเคยนะครับวันนี้เป็นช่วงเที่ยงเลย ของวันจันทร์ที่แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เดี๋ยวผมจะมาชี้ทรงมวยเชิงการชกมวยชอบเบื้องต้นของมวยไทยเจ็ดสีประจำวันอาทิตย์ที่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ หากท่านได้เข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมนะครับผม กดติดตามไว้ เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับแล้วก็กดถูกใจ กดแชร์ออกไปเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ผมขวัญ ส.บุญตาด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับท่านใดสนใจจะเข้ากลุ่มมวยย้ำว่าเป็นกลุ่มลายเสียง ลายพิมพ์ผมก็จัดทำขึ้นให้แล้วนะครับ ไอ ดี ไลน์ เค ไอ จี เค เก้าเก้าห้าห้า ย้ำ เค ไอ จี เค เก้าเก้าห้าห้า ก็ทักทายมาได้นะครับภาคสดๆจากขอบเวทีวันเสาร์อาทิตย์ แต่ว่าวันเสาร์ที่สิบสามธันวาคมนี้ ช่องสามไม่ได้ภาคนะครับมันไม่มีช่องสามถ่ายทอดแต่ว่าเขาก็จัดมวยกันอยู่มันผ่านแอปโกสปอร์ตอะไรนู่น เราจะพากแต่ช่องสามสิบหกส่วนวันอาทิตย์ภาคสามช่องรวดเข้าใจตามนี้ครับฟังง่ายราคาไหลลื่นไม่มัวไปร้องเล่นร้องลองอยู่นะครับส่วนลายพิมพ์จังแนบกินกล่อมฟาดมันก่อน ขาใหญ่ตัวเงินบรรยากาศทีมนี้เขาเล่นแล้วนะ ทีมนั้นเล่นไม่หยุดนะสายนี้เขาเข้านะเราเข้าตอนนี้แต่งตัวตอนนี้นะถ้าชอบกลุ่มพิมพ์แบบนี้มาอยู่กับผมสองร้อยบาทเกินคุ้ม พี่น้องผมรู้ดีครับท้าให้ท่านอ่าให้ท่านพิสูจน์ได้เลยนะครับ หากรักผม เมตตาผมศรัทธา นักวิจารณ์ชาวดินอย่างขวัญ ส.บุญตา ก็ให้การสนับสนุนผมได้ครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มลายเสียงเดือนละสามร้อยกลุ่มลายพิมพ์เดือนละสองร้อยบาทจังแนบแน่นอนไอ้ลายพิมพ์นี้ไปสัมผัสกันเอาครับ ต้องบอกว่ามีข่าวฝากประชาสัมพันธ์นะครับนะ ถ้าท่านใดมีข่าวอยากให้ผมประชาสัมพันธ์ได้วงการมวยก็ติดต่อมาได้ครับไม่มีค่าใช้จ่ายครับผมเป็นประเภทนักวิจารณ์ชาวดินจริงใจอยู่แล้วครับนะ ฝากข่าวไว้ด้วย คุณเก่งนะครับท่านเก่งเพชรมีชัยฝากข่าวมาก็คือมีศึกมวยที่สุราษฎร์ธานีการกุศลเป็นศึกดาวรุ่งชุมทองคลองศิลา การกุศลนะครับ ต้านภัยยาเสพติดบวกพันธมิตรแดนใต้ ชื่อศึกเขาณ บ้านคลองศิลาตำบลพ่วงพรมคอน อำเภอเคียนซาสุราษฎร์ธานี วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับศึกนี้เขาจะจัดที่นั่น คู่มวยต้องบอกว่าอัดแน่น เต็มรายการ สำหรับแฟนๆ ที่อยู่ใกล้ แถวนั้นก็ไปให้กำลังใจกันได้ไปสนับสนุนกันได้เพราะว่ารายได้เนี่ย เขาจะ เพื่อ สนับสนุนเด็กซื้ออุปกรณ์การกีฬาให้ค่ายมวยนะครับประมาณนั้น ก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนค่ายมวยภูธรก่อนจะมาเก่งอยู่ใน กรุงเทพนครบาลมันก็เก่งภูธรแหละครับมวยต้องสนับสนุนกันประกบคู่มวยโดยครูบูมโรงเรียนกีฬาสุราษฎร์นะครับแล้วก็ทีมงานเขาฝากด้วยนะครับนะ ศึกดาวรุ่ง อะไรเนี่ย ชุมทอง คลองศิลาการกุศลนะครับวันพฤหัสที่ ยี่สิบห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยสิบแปดนะครับนะไปให้กำลังใจกันนะครับนะไปกันครับ ส่งมวยนะครับนะของวันอาทิตย์ที่สิบสี่นี้ คู่ที่หนึ่งไอ้มนพระการศิษย์เพชรฉลูกันเดชรัตน์แหละ ร้อยสองปอนด์จะพบกับเดชจริตสอเดชดำรงสิงห์มาวินล่ะครับมนพระการนะครับนะ มวยขวาตั้งรับจับทางดึงบังตั้งโต้เตะขวาหนักแน่นแม่นยำรุนแรงหมัดศอกก็ถือว่าออกได้ดีนะครับฝีมือครบเครื่อง รวดเร็วไวสมองบดีมีเหลี่ยมหักล้มจะทิ้งถีบก็จุกจิกกวนใจดีครับเตะสายหน้าทำดีสูงลอยก็พอกันครับคู่นี้แต่ว่าปล่อยๆมันจะน้อยกว่านิดนึงนะมนพระการเนี่ย กระดูกแข็งโป๊กเกินเด็กๆครับสุดยอดไอแอดแห่งยุคอีกตัวแหละ ผ่านเบอร์ดีๆแบบเด็กๆมาเยอะไอตัวเนี้ยแล้วมันเป็นรุ่นพี่นะครับอายุสิบเจ็ดปีนะ ส่วนไอเดชจริตรุ่นน้องอายุสิบห้านะครับ เรื่องฝีมือมวยอาวุธมวยสมองมวยเหลือกินเลย ไอ้มนพระการตัวเนี้ย ติดว่าจะทรงถอยเยอะไปนิดนึงนะครับนะ ฟอร์มสดมากๆครับนะชนะมาตลอดมีล่าสุดข้ามศึกข้ามสายไปเพชรยินดีของเสี่ยโบ๊ทของพ่อเนาตอนเย็นมันแพ้มาแพ้ไอชิคาระอะไรนั่นน่ะ ดูอาวุธไม่แพ้เลยครับนะใครดูมันก็ไม่แพ้หรอกอาวุธน่ะแต่ว่าข้ามศึกไปก็ธรรมดาครับนะ ก็โดนเขาดันกินเอาเอาตรงๆอ่ะ ในก็ปั้มตีตามจังหวะแทงแล้วคาป้องกันตัวนะครับนะความไว ความพลิ้วสมองมวย ไอคิวมวยมันเหลือกินเลยนะไอเด็กคนเนี้ย ข้อค่ายก็มาตรฐานดีครับนะแต่ว่าบรรยากาศเป็นรองแหละวันนี้เจอสิงห์มาวินเข้าให้เต็มๆไปดูเดชยะฤทธิ์ครับ มวยขวาเหมือนกัน เดินมวยได้ถอยมวยเป็นเตะขวาหนักแน่นมันยำแรงหมัดศอกถือว่าออกได้ดีครับฝีมือครบเครื่องรวดเร็วไวสมองบดีมีเหลี่ยมหักล้มแต่ทิ้งเหมือนกันฉีบก็จุกจิกกวนใจได้ดีแต่ซ้ายหน้าทำดีสูงยาวก็พอกันครับแต่ว่าปล่อยๆมันจะใหญ่กว่านิดนึงกินกันอยู่สักกิโลนึงอะปล่อยๆไอเดชยะฤทธิ์เนี่ย สุดยอดไอแอดคือกันแหละ แต่ว่าแบบเขาน็อกเขาได้แพ้น็อกเป็นนะครับเดชยฤทธิ์ตัวเนี้ยเดิมๆมันนะ หมัดศอกมีสวนครับแต่ว่าโดนของมีแกว่งๆได้เลย การผ่านมวยผมมองว่าดูเป็นรองอะ จำนวนไฟนี่แหละ ฟอร์มก็ถือว่ากระท่อนกระแท่นครับก่อนหน้านั้นแต่ว่าย้ายมาที่เกียรติเพชรสองไฟชนะรวดสองไฟเลย ครั้งแรกก็ช่องเจ็ดแหละไอ ชนะไอศิลาชัยดาบชาญกองปราบก็ได้ตัวบนซะ บรรยากาศดันเอาไว้ซะวันนั้นก็กินไอศิลาชัยไม่ได้ง่ายนะแล้วล่าสุดก็ไปชนะช่องสามสิบหกวันนั้นก็ดูไม่ชนะด้วยนะครับนะเขาโชว์สวนราคามา เนี่ยสองไฟต์ไปนี้ต้องบอกว่าเป็นมวยที่วาสนาดีไอเดชจริตเนี่ยสองไฟต์ที่ย้ายมาเกียรติเพชรเนี่ยดูมันไม่ค่อยชนะเขานะครับเอาตรงๆเลยนะ เพราะว่าบรรยากาศมันดีหน้าเสือแข็งโป๊กเลยทีมของเสี่ยหนึ่งสิงห์มาวินบวกกับชุดสายใต้แข็งโป๊กเลยนะ ไอคิวมวยสมองมวยผมมองว่าดูเป็นรองนิดๆครับนะ คู่นี้เนี่ยก็สนุกแหละยอดไอแอดทั้งคู่ หน้าแข้งมันอยู่ไอ้มนพการ หน้าเสือมันอยู่ไอ้เดชจริต ชอบแบบไหนล่ะ แต่เบื้องต้นผมชอบหน้าแข้งอย่างมนพการสิทธิเพชรฉลูกันครับเบื้องต้นชอบตัวนี้ ชอบความไวชอบสมองมวย นะครับ ไปคู่ที่สองไอ้เสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลวงวังเกียรติเพชรแหละผู้จัด ในทีมของ พี่เดียของป่าชุนนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์จะพบกับฟ้ามงคลสอโชคมีชัยหรือว่าสารฝันกีฬานาทวีอันเดียวกัน ไอ้เสมอสิงห์ตัวนี้ขวาครับตั้งรับจับทางดึงบังตั้งโต้แต่ว่าช่วงหลังเดินเป็นแล้วนะ แต่ขวาหนักแน่นมันยำแรงบัดศอกออกได้ดีมากครับฝีมือครบเครื่องรวดเร็วว่องไวสมองบดีมีเหลี่ยมหักล้มใจทิ้งฉีบก็จุกจิกกวนใจได้ดีแต่ซ้ายหน้าทำดีเก่าเก่ากึกกว่ากระดูกนี่แข็งป๊อก แต่วันนี้จะสั้นกว่านิดนึงครับ ตัวคนสั้นกว่าหน่อยครับแต่ว่าปล่อยๆมันใหญ่กว่านะไอ้เสมอสิงห์เนี่ย ผ่านเบอร์ดีๆครับนะมาเยอะกว่าแหละชื่อมวยชั้นมวยดูว่าจะลอยกว่าได้ซ้ำไปวันนี้ ทีมผู้จัดครับบรรยากาศดีแน่นอนวันนี้ไอ้เสมอสิงห์ฟอร์มนี่โคตรสดเลยสี่ไฟชนะติดเลยนะครับนะ แต่ว่าเดิมๆเนี่ยประเภททำเขาได้โดนไม่ได้ครับหัวใจมันไม่นิ่ง ธาตุมวยมันไม่ค่อยดีไอ้เสมอสิงห์เนี่ย โดนแล้วมีแกว่งมีวูบมีวาบนะครับนะแต่ว่าช่วงหลังๆถือว่าเสริมยาเหล็กขึ้นมาเติบหนึ่งแหละหัวใจดีขึ้นตามลำดับ แล้วก็เดินทำก็เป็นแล้วครับช่วงหลังเนี่ยเรื่องอาวุธมวยสมองมวยฝีมือมวยนี่หายห่วงนะครับมันเป็นมวยกว่านะ ติดว่า มันจะยุบท้ายๆไหมเท่านั้นเพราะมวยผู้จัดนะครับนะแต่สองสองตัวที่ผ่านมาสัปดาห์เนี่ยไม่ว่าไอ้เป็นไอ้ฉัตรชัยน้อยแล้วก็ไอ้ดาวินซี่ก็ถือว่าสู้ดีมีดาวินซี่อยากขี้เกียจอยู่แต่ฉัตรชัยน้อยสู้ดีมาก ผ่านมวยดีกว่าครับสมองมวยเนี่ยดีกว่ากันเป็นมวยกว่าเอาง่ายๆเลย ไปดูไอ้ฟ้ามงคลครับ มวยขวา เดินมวยได้ถอยมวยเป็นเตะขวาหนักแน่นมันยำแรงหมัดศอกก็ออกสวนสู้ครับเข่าอาชีพแหละแต่มันหลากหลายใช้ได้เลยฟ้ามงคลเนี่ยรวดเร็วไวดุดันขยันดีครับถีบก็จุกจิกกวนใจดีเตะซ้ายหน้าก็มีให้เห็นนะไอ้ฟ้ามงคลทรงแข็งแรงดีครับความขยันความตั้งใจดี แต่ว่ามันจะหลุดหลวมสักหน่อยนึงสูงลอยกว่าวันนี้ แต่น้ำหนักปล่อยๆจะน้อยกว่าเขา จากฟอร์มดีๆชนะติดๆล่าสุดสะดุดแพ้แล้วครับแพ้น็อกเลยนะแพ้น็อกที่วันลุมพินีนวมเล็กล่าสุดเนี่ย แต่ว่าเดิมๆหัวใจมันก็ไม่นิ่งเหมือนกันนะครับไอ้ฟ้ามงคลเนี่ยธาตุมวยก็พอๆกันแหละ ช่วงหลังก็ดูว่าแกร่งขึ้นเยอะเลย หมัดศอกพร้อมสวนใส่เขาครับแต่ป้องกันเขาไม่เป็นเลยโดนแล้วมันแกว่งโครงเคลงวูบวาบได้ ทั้งคู่มันแหละโดนไม่ค่อยได้กระดูกนี่เป็นรองชัดครับนะ ชั้นมวยเบอร์มวยผมมองก็เป็นรองครับนะดีหน่อยก็คือมันขยันกว่ามันตั้งใจดีแล้วมันทรงแข็งแรงดีครับบรรยากาศก็ สู้ดีครับนะหน้าเสือทีมพี่ตู่สอโชคมีชัยในก็ป้อมรัดมัดตีเด้งแรงสับแรงทะลึกล็อกรัดมัดตีเหนียวนึบ ขยันแข็งแรงดีครับนะแต่ว่าความเป็นมวยน่ะ มันน้อยกว่า ตรงนี้ คู่นี้เนี่ยมันนอกกับในครับต้นกับปลาย สมองมวยฝีมือมวยอาวุธมวย มันอยู่ที่ไอ้เสมอสิงห์ทั้งหมดแหละวันนี้ แต่ว่าลูกกำลังลูกแข็งแรงมันอยู่ฟ้ามงคล เบื้องต้นผมชอบเสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลวงวังครับชอบไอ้เสมอสิงห์ครับเบื้องต้นชอบฝีมือมวยสมองมวยอาวุธมวย ผ่านเบอร์ดีกว่านะครับ คู่ที่สามครับ ไอ้จอมโหด เจ พี Power วี เค เขาใหญ่จอพัทริยาออุดอุดรสิทธิ์เจการเกียรติเพชรโอ้บักลอยสีเสือ ร้อยยี่สิบสองปอนด์จะพบกับเพชรแสนสุขโชติบางแสน บางแสนไฟคลับเลยนะไอ้เพชรแสนสุขเนี่ยช่วงหลังหรือว่าเดิมๆไอ้ต้นกล้าเสือก้าวมวยไทย ไปดูไอ้จอมโหดก่อนครับขวาเดินหน้าท้าดวลชวนแรกเลยไอ้ตัวเนี้ยเตะขวาหนักแน่นมันยำรุนแรงหมัดศอกออกได้ดีฝีมือครบเครื่องรวดเร็วไวบูสู้ดุดันขยันแบบไฟเตอร์มีทุกลูกบักจอมโหดเนี่ย สมชื่อมันอยู่ ลูกสู้ลูกบูลูกขยันลูกบ้ามีจ้า แลกลุยลืมตายไปเลยเชิงไม่สนชนไปเลยไอ้จอมโหดเนี่ยแบบไม่ป้องกันตัวนะครับเปิดหน้าเปิดตาใส่ไม่มียั้ง สูงลอยก็เท่าๆกันครับคู่นี้น้ำหนักปล่อยๆก็ได้กันเป๊ะเลยเกาเกากึกกระดูกนี่แข็งป๊อกบักจอมโหดผ่านมาเยอะของแข็งแข็งเบอร์ดีๆแบบไม่มีตำราครับมันใส่สารพัดอาวุธไม่ยั้งเลยนะครับ ทีมผู้จัดครับวันนี้ บรรยากาศดีแน่หัวใจมันแกร่งนะครับไอ้จอมโหดเนี่ยถ้าทรหดอดทนสูงทนตีนทนมือดีนะครับนะมันไม่ใช่มวยที่จะไปทิ้งตัวง่ายๆนะครับ ในนี่กอดรัดมัดเฟือตีเด้งตีเขย่าขยมตีทุกท่วงท่าลีลาเพราะว่ามันขยัน แต่ว่าแปลกก่อนหน้านี้มาช่องเจ็ดไม่ค่อยชนะใครหรอกไอ้จอมโหดแต่ว่าสองไฟหลังที่มาช่องเจ็ดเนี่ยสองไฟหลังที่มาช่องเจ็ดนะ ชนะแล้วนะครับนะ ล่าสุดยิ่งแจ๋วเลย อัดเกลอเก่าอย่างไอ้ชีเดชช้างนครศรียุบคาตาไปเลยอ่ะล่าสุดที่ช่องเจ็ดนะขนาดไอ้ชีเดชมวยเข่าอาชีพมันไม่มียุบไม่มีย่นนะไอ้นี้ฟัดเอายุบ อ่อนอ้วยช่วยเลยอ่ะ ไปดูไอ้เพชรแสนสุขครับ ขวาเหมือนกัน ตั้งรับจับทางดึงบังตั้งโต้เตะขวาหนักแน่นแม่นยำรุนแรงหมัดศอกถือว่าออกได้ดีครับฟิล์มครบเครื่องรุนแรงไปสมองบดีมีเหลี่ยมหักล้มจนถึงไอ้เพชรแสนสุขฉีบก็จุกจิกกวนใจได้ดีเตะซ้ายหน้าทำดีครับกระดูกก็แข็งโป๊กแหละ สูงลอยปากหัวตัวเท่าครับน้ำหนักปล่อยๆได้กันเป๊ะเลยไอ้คู่เนี้ย อาวุธแม่นคมสวยงามนะครับไอ้เพชรแสนสุขตัวเนี้ย แต่ว่าฟอร์มมันแย่จังเลยอะ แพ้ติดๆมาหลายไฟครับแต่ว่าล่าสุดจริงๆแจ้งเกิดไว้แล้วชนะไว้แต่ก็เป็นตอนเย็นน่ะที่มันชนะไว้ล่าสุดเนี่ยช่วงหลังๆสภาพร่างกายมันไม่ค่อยดีครับเพชรแสนสุขเนี่ย กล่าวว่าน้องไปเป็นทหารนะครับนะช่วงเนี้ย ช่วงหลังที่มันสภาพไม่ดีเนี่ยโดนแล้วมียุบมีย่นมีเจ็บมีแกว่ง ปลายปลายนี่ยุบเลยนะครับ แบบน็อกเขาได้แพ้น็อกเป็นทันทีเลยนะครับไอ้เพชรแสนสุขเนี่ย ทำเขาได้แต่โดนหนักๆมีแกว่งทิ้งตัวก็เคยมีนะครับนะ แต่ว่า อาวุธมันก็แม่นคมดีอะติดว่าใจไม่ค่อยนิ่งธาตุมวยนี่เป็นรองนะครับ ฟันศอกใส่กันโชว์ไอ้จอมโหดยืนงงเป็นไก่ตาแตกอยู่นะ ส่วนไอ้เพชรแสนสุขนอนแอ้งแม้งหมาเลยนะครับทรงแบบนี้ธาตุมันน่ะ ทำเขาได้โดนไม่ได้ครับนะติดแอคท่าไปนิดนึงด้วย ในก็ปั้มรัดมาตีตามจังหวะแทงแล้วคาป้องกันตัวเสียงกรี๊ดเสียงกราดเสียงจืดเสียงจ๊าดดังกระหึ่มช่องเจ็ดสีเวทีแทบแตกแน่หูหูเสียนแทบแตกเพราะว่าค่ายบางแสนไฟกลับ เอฟ ซี เขาเยอะเสียงกรีดมันดังกรีดกระซังแล้วเขาเตะเอาเตะเอาสิมาตะกรีดตั้งไหนเขาไม่ได้ตัดสินตามเสียงกรีดเนาะ คู่นี้เนี่ยมันบู๊อยู่ที่ไอ้จอมโหดบุญมันอยู่ไอ้เพชรแสนสุข ผมชอบของบู๊ครับมันสไตล์แบบนี้ผมชอบเบื้องต้นผมชอบไอ้จอมโหด เจ พี Power ลูกสู้ลูกขยันลูกบู๊หัวจิตหัวใจมันแกร่งไอ้เนี่ยมวยแบบนี้ผมชอบครับ คือแพ้ชนะมันก็ได้ลุ้น ไอ้พวก บู๊มั่งไม่บู๊มั่งจักมันสิหนีจักมันสิสู่อันนั้นผมไม่ชอบ แล้วอยู่กับทีมผู้จัด เขาทำดีแล้วนะสัปดาห์ก่อนไอ้ฉัตรชน้อยกับไอ้ดาเวนซี่สัปดาห์นี้ไอ้เสมอสิงห์ไอ้จอมโหดนี้ อย่าให้เขามีข้อคอนหา บางแขกตบกระบาลเอาอีกนะ ไปคู่ที่สี่ครับคู่เอกป้องกันแชมป์หนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ของช่องเจ็ดนะครับเจ้าของแชมป์ก็คือไอ้ ซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์จะพบกับสมิงเดชบังมัดคลองตันว้าว บังมัดคลองตันนะครับ หรือว่าไอ้สมิงเดชนออนุวัฒน์ยิมแหละแล้วก็อยู่กับพญาอาผมใช้ฉายาเขาอินซีอีสานมวยหูชื่อดังหนึ่งชัยวัฒน์นะครับนะอินซีอีสานนะหนึ่งชัยวัฒน์ ไปดูไอ้ซุปเปอร์เล็กเจ้าของแชมป์ก่อนครับขวา เดินมวยได้ถอยมวยเป็นเตะขวาหนักแน่นแม่นยำแรงหมัดศอกถือว่าออกได้ดีครับฝีมือครบเครื่องโดดแรงไวสมองดีมีเหลี่ยมหักล้มจะถึงถีบก็จุกจิกกวนใจดีเตะสายหน้าทำได้ดีเกาเกากระดูกแข็งป๊อก บักซุปเปอร์เล็ก สูงลอยก็พอกันครับปล่อยๆก็เท่าๆกันแหละ แต่ว่ามันจะต่อยเวทเล็กทีเนี้ยไอ้ซุปเปอร์เล็กเนี่ยร้อยสามสิบห้าถึงร้อยสามสิบหกปอนด์นะเวทจะเล็กกว่านิดนึง กล้าแลกกล้าสวนครับนะทรงมันจะออกฉาบฉวยอะไม่ค่อยโป้งป้างหรอกไอ้ซุปเปอร์เล็กเนี่ยมันไม่หนักโป้งป้างสักเท่าไหร่ แต่ว่าต่อยที่เวทีนี้บ่อยกว่านะครับนะจนมันเป็นแชมป์แหละ ก็ค่อนข้างจะแพ้น็อกยากครับไอ้ซุปเปอร์เล็กเนี่ยแพ้น็อกล่าสุดเมื่อปีหกหกที่ผ่านมาก็สองปีแล้ว แต่ว่าสถิติก่อนหน้านั้นก็น็อกได้แพ้น็อกเป็นนะครับนะก่อนที่จะมาฮอตฮิตเป็นแชมป์ช่วงหลังเนี่ย บรรยากาศดีแน่ครับหน้าเสือแข็งโป๊กคุมหน้าเสือโดยโคตรเซียนเบอร์ต้นเฮียเป็กโก้เตาปูนเนี่ยของแท้ ฟอร์มก็ถือว่าสดครับชนะสามไฟติดเลยไอ้ซุปเปอร์เล็กเนี่ย ในก็ปั้มตีตามจังหวะแทงแล้วคาป้องกันตัว มันอาศัยเข้าออกรวดเร็วดีครับตัวนี้กินทรงกินเหลี่ยมไปเรื่อยทรงแบบนี้ฉาบฉวยไปดูไอ้สมิงเดชบังมัดคลองตันว้า คู่นี้ใหญ่ชนใหญ่เลยนะครับนะผมชื่นชอบมากเลยทั้งสองฝั่งเลยทั้ง ดูคนถอดมงคลนี่ก็ยืนหำหดแล้วว่ะ คู่นี้นะครับ ก็เฮียแป๊กโก้เจอกับบังมัดคลองตันคนถอดมงคลเรื่องกีฬาเด็กต่อยกันไปเรื่องของผู้ใหญ่ความสัมพันธ์เหมือนเดิม ไอ้สมิงเดชตัวนี้ซ้ายครับ เดินมวยได้ถอยมวยเป็นเตะซ้ายหนักแน่นแม่นยำรุนแรงหมัดศอก ออกได้ดีมากครับฝีมือครบเครื่อง รวดเร็วไวสมองไม่ดีมีเหลี่ยมหักลงทิ้งแบบฝีมือจ๋าเลยนะสมิงเดชตัวเนี้ย ฉีบก็จุกจิกกวนใจดีครับดักเตะดักแทงสวยงามเตะแล้วพับเตะแล้วคาครับสูงยาวพอกันครับเก่าเก่ากึกกระดูกแข็งป๊อกผ่านมาเยอะ ตัวดีๆดังๆทั้งไทยและเทศผ่านมือไอ้สมิงเดชหมด ในสยามประเทศนี้เจอมาหมดแล้วไอ้สมิงเดชเนี่ย หมัดศอกคมกริบเลยนะครับนะ แบบฝีมือฉาบฉวยผสมแม่นคมเลยนะ น้ำหนักปล่อยๆพอๆกันนะแต่ว่า มันต่อยเวทใหญ่กว่า ก็คือร้อยสามสิบหกถึงร้อยสี่สิบปอนด์น่ะมาที่นี่ไปครั้งหนึ่งล่าสุดเนี่ยไอ้สมิงเดชฟันศอกโชกกดน็อกคู่ชกเพื่อนร่วมค่ายไอ้ซุปเปอร์เล็กแหละไอ้น้องบิววันนั้นแบบเด็กลุกขึ้นมาบอกโดนอะไรไม่รู้เลยอ่ะ ถือว่าหนักมากแล้วก็ไวมากนะครับศอกนั้น จากฟอร์มกระท่อนกระแท่นมาแจ้งเกิดที่นี่แหละอย่างที่บอกครับสวยหรูเลยวันนั้นน่ะ แต่ว่ามันไม่ค่อยได้ต่อยกลางวันช่วงหลังเนี่ย ผ่านมาเยอะครับพวกเกรดดีๆจะใส่กับพวกเกรด เอ บวกมาทั้งนั้นเลยเอาตรงๆครับนะ ย้ายสำมะโนครัวมาอยู่กับ อินซีอีสาน มวยหูชื่อดังหนึ่งชัยวัฒน์เลยนะครับนะเพราะว่านออนุวัฒน์ยิมเขายุบค่ายไป หน้าเสือแข็งป๊อกเลยทีเนี้ย ยิ่งได้บังมัดคลองตันถอดมงคลอีกหำหดเงาๆแน่นอนนะครับ ในก็ปั้มตีตามจังหวะแทงแล้วคาป้องกันตัวครับสมองมวยไอคิวมวยลูกแม่นลูกคมลูกเก๋าครบ สมิงเดชอยู่ที่การยืนระยะท้ายๆไม่ได้ค่อยต่อยกลางวันมีล่าสุดมาที่นี่แล้วมันฟันศอกน็อกยกสองเนี่ย คู่นี้ในเมื่อทรงเป็นแบบนี้ครับใหญ่ชนใหญ่คนถอดมงคลน่ากลัวทั้งคู่ผมชื่นชอบทั้งคู่ครับนะ หน้าเสือก็ใหญ่ทั้งคู่แหละแต่เบื้องต้นผมชอบ ผู้มาชิงนะครับชอบสมิงเดชบังมัดคลองตันเบื้องต้นชอบสมิงเดชอยู่ ชอบความเก๋าชอบลูกแม่นของมันนี่แหละ ต้นต้นนี่ลุ้นก่อนเลยครับนะ เอาตามนี้นะครับนะเบื้องต้นชอบตัวนี้ชอบลูกเก๋าชอบความแม่นนี่แหละอยู่ที่ว่าการยืนระยะท้ายๆนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับอย่างที่บอกครับมันมีข่าวฝากประชาสัมพันธ์จากท่านเก่งอา เก่งเพชรมีชัยนะครับนะ ถ้าท่านใดมีข่าวข่าวเรื่องวงการมวยก็ฝากประชาสัมพันธ์ได้ครับไม่มีค่าใช้จ่ายครับผมมันชัดเจนตรงประเด็นจริงใจแล้วก็เปิดเผยครับนะ ถือกติแบบผมไปเล่นมวยใหม่ๆมันมีลุงคนหนึ่งบอกขวัญสไตล์เราอยู่ไหนก็ไม่ตาย เพราะว่าเราถือสไตล์มีมิตรคนเดียวดีกว่ามีศัตรูร้อยคนไอ้พวกที่อยากเจอผมอยากเจอผมที่บอกไงด่าแต่มวยนั้นคิดผิดครับนะ ผมนี่มัน ชิวๆอยู่แล้วพร้อม ให้พักพวกตัวเองอยู่แล้วนะครับต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับ